ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีในเช้าวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะครับ พี่อนุพลนะครับ พี่ไก่นะครับ นี่วินดี้เองนะครับ WindyOnArn ที่ทำคลิปอยู่นี่นะครับ ปิ๊กปรเมศนะครับ น้องโจนะครับ คุณกี้ คุณหนึ่งขับรถนะครับ พี่อุทิศเจนนะครับ น้องโทนี่ คุณปุ้ยคุณเหมียวนะครับ วินดี้ออนอานนะครับ อนุพล ปิ๊กปรเมศนะครับ คุณพันธ์นะครับ คุณหนึ่งคุณพันธ์นะครับ พี่ประเสริฐไก่นะครับ พี่ไก่ คุณวิทย์นะครับ ครับ ชาวบ้านชาวท้องถิ่นนะครับ ครับต้องออกจาก ตัวเมืองออกจากที่พักก่อน 7 โมงนะครับเพราะว่า ตัวเมืองเชียงรุ้ง 12 ปันนานี้จะทำการปิด การจราจรเพราะว่าเขาจะเปิดงานสงกรานต์นะครับประมาณนั้น ต้องรีบออกไม่งั้นเขาปิดการจราจรเราจะออกไม่ได้นะครับ ก็ต้องทานข้าวเช้าขึ้นกว่าปกตินะครับ 6 โมง 7 โมงล้อหมุนนะครับ
ไฟแคมปลุกไว้อุ่นใจไปถึงเช้าไม่มีเส้นชัยให้เราต้องหยุดเดิน
บรรยากาศธรรมชาติสวยงามนะครับ 12 ปันนานี้ เป็นสถานที่เหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ไม่มีฤดูร้อนที่ร้อนแรงๆนะครับ ที่เห็นนี่ อย่างหน้าร้อนสุดก็เมษาบ้านเราร้อนสุดๆนะครับ ของเขานี่ฟ้าครึ้ม มีแสงแดดแต่อ่อนๆนะครับ
เสียงใบไม้ไหว คลอเคล้าเป็น
นี่น้องออฟขับ ฮารี่เดวิสันนะครับ นี่น้องแม็ก
สายลมพัดพาดินขาให้ก้าวไป สายน้ำริน
ยายกับหลานมา รอรถหรือมาชม ท้องทุ่ง
จะพายุหรือหิมะ ก็ไม่อาจ
ยามเช้าๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับวิวสุดลูกลูกตานะครับ มีแต่ท้องทุ่ง กับพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ สวยงามครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้นชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ก็ น่าจะสวยงาม แต่วันนี้ฟ้าสลัวสลัวนะครับเดี๋ยวแฟนน้องออฟนะครับ น้องก็บอกชื่อแต่ไม่ดีจำไม่ได้อันนี้พี่เจน วิธีคุยกับ คุณพลคนอัมพวานะเรื่องจะเก็บ มะละกอไปตำเที่ยงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ถ้าไม่มีแรงปลาร้าไม่มีแรงส้มตำนี่ ไม่คลึกครื้นนะ นี่เข้าตัวเมือง
จะพายุหรือหิมะ ก็ไม่อาจ
ZHEN YUAN นะครับ น้องบอยนะครับ ออฟกับแฟน
แดดจะเผาฝนจะซัด
ตากล้องน้องแบงก์ก็มาดักถ่ายตรงนี้นะครับ
คือชีวิตของฉัน
เราเลยจำไม่ได้นะครับจำชื่อไม่ได้จริงๆ
ไม่เคยหวั่น ขี่ผ่านคุณเขา
อยู่ในกลุ่มรถ5คันน้องก้อนะครับน้องอีก้อ
ธรรมชาติโอบกอดให้ฉันไม่เดียวดาย
ครับ น่าจะเป็น AKDB น้องแม็กครับ น้องแม็กคนเชียงรายนะครับ
ขี่ผ่านคุณเขาสัมผัส
นะครับ CRF เหมือนวิลลี่นะ ครับ กลุ่มนี้มี4คันนะครับ
ธรรมชาติโอบกอดให้ฉันไม่เดียวดาย ขอมองลมตามฝันเสียงหัวใจ
ครับคันนี้ก็เป็น รถ4ล้อนะครับ ตรงนี้3คันนะครับมีพินดีตรงกลางแล้วก็ ปิกอยู่ขวามืออันนี้ ปิกเสิร์ฟไก่นะครับ
ฉันจะเดินทางต่อไป
ฝนตก ล้วงง่ายสุดก็เสื้อกันฝนธรรมดาเลยนะครับ ที่ ไม่ค่อยได้ใช้ครับตัวนี้ก็ มีไก่มือก็คว้ามาน้องปิ๊กปรเมศนะครับ ไปเสริมความสูงขึ้นนะครับเพราะว่าความสูงเขาเยอะนะครับ ความสูง เยอะก็ใช้ รถที่สูง ตอนนี้เข้าใจว่าเข้ามาที่เขตเมืองZHEN YUAN แล้วนะครับ เนี่ยน้องเอ็กครับตอนนี้คลิปก่อนๆก็จำชื่อผิดนะน้องเอ็กการาช น้องเอ็กอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ขับมังกี้นะครับ เนี่ยน้องทอมมี่กับแฟน ทอมมี่คนมหาสารคามนะ ตอนนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วครับมากับแฟนคนนครศรีธรรมราชนะ ครับเที่ยวได้1,200 1,000ขึ้นนะตอนนี้จำไม่ได้พันเท่าไหร่ สถานที่จอดกินข้าวเที่ยงของเรานะครับจอดดูที่ริมลำธารนะครับบรรยากาศดีมาก ครับเนี่ยวินดี้ก็นั่งอยู่ ริมลำธารกับกลุ่ม น้องเอ็กนะครับน้องเอ็ก ขับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ก็นั่งกระจายกระจายรวมกันไปนะครับโอ้สนุกสนาน เป็นทริปที่ โอเคครับ คุณพลก็จัดได้ดีฮะ ครับ บรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้ก็ชอบ นะ สวยงาม นั่งทานข้าวก็อาจจะมีฝนโปรยปรายลงมาบ้างนิดหน่อยนะ12 ปันนามา ZHEN YUAN เนี่ย อันนี้ไปลุยท้ายครัวเขาเลยนะครับว่าดูเขา ทำอาหารให้เราทานนะครับ ตรงนี้ชอบมาเลยครับผัดเผ็ดกบเนี่ยโอ้สุดยอดนะ กบหรือไก่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ได้กินไก่ไม่ได้นะกินใจ ผัดเผ็ด ผัดกบนะ เนี่ยตรงนี้ก็นั่งอาจจะนั่งในร่มนะถ้าฝนตกแรงก็มุบเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ก็นั่งริมลำธารเนี่ยฝนตกใหม่ด้วยน้ำสีแดงเลยนะครับ น้ำขุ่นแดงเนี่ยแต่ฝนตกใหม่ตกแรงครับที่นี่ ครับ พอทานเสร็จก็ เตรียมเคลื่อนย้ายนะครับ อ๋อเป็นภาพย้อนหลังนะ <laughs> เป็นภาพย้อนหลังคือกำลังเข้ามานะครับรถเล็กนี่เข้ามาหลังนะครับตามภาพนี่มีคุณพันธ์คุณวิทย์คุณนาทีนะครับ ครับ โต๊ะนี้ก็มี พี่ไก่คุณปรเมศปิ๊กนะครับ ปลาจากแม่น้ำนะครับปลาที่ไม่มีในไทยเนี่ยเยอะนะครับ ครับ กับข้าวอาหารการกินของเรานะครับมีผัดกบตรงนี้โอ้ชอบครับเนี่ย น่ากินนะครับกินโอ้ก็ทำเยอะฮะ ครับ ริมถนนริมคลองริมแม่น้ำนะครับไม่ ใหญ่กว่าคลองนะตรงนี้ครับ
ร่วมทางไม่เคยเหงา วิวข้างทางเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เราไป เปิดแผนที่ในใจแล้วซิ่งไปให้สุดแรง
ครับน้องทอมมี่กับแฟนนะ คุณปุ้ยกับเหมียว โน่นคุณพลนั่นแหละ คนก็อัมพวานะ ฟินาเล่พันกว่าซีซีนะครับก็มากับแฟน นะ คันนี้ก็ปุ้ยกับเหมียว คันนี้มังกี้คุณพันนะ อันนี้คุณนาทีขับกล่อมนะ รถเล็ก เนี่ยคุณนาที น้องทศนะครับทศพลหิมพานต์นะนี่ น้องหนึ่งคุณกี้นะ คนวิทย์อยู่ข้างหลังขับเวฟนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ซ่อมถนนนะครับใช้เวลา รอนานนะครับ รอนานเลยทีเดียวแหละ มันจะเสื่อมไปตามสภาพเขาก็ปรับปรุงถนนไปเรื่อยนะครับ
มอเตอร์ไซค์ฝ่าท่องเที่ยวไปตามป่าเขาที่แสนยาว
คนนี้น่าจะเป็นซีคุณ พันคนอัมพวานะ จะมาเที่ยวด้วยกันหรือเจอกันหรือเป็นคนท้องถิ่นที่นี่ดีก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ รอนานจนกระทั่งน้องอายกับน้องไม้เนี่ยต้องไปเดิน ยืดแข้งยืดขานะครับ
ยอมแพ้ฝ่าหนทางลำบากจนได้ ไปถึงจุดหมายไม่เคย
ครับ อันนี้ น้องโบฟองนะครับไกด์จีนนะครับ พอกลับพ้นไม่ได้ก็หาที่พักนะครับจอดพักรถบ้านนะครับ ไม่สวยงามรถคันนี้นะครับเป็นโตโยต้านะ ทำหลังคามีห้องน้ำครบนะครับ ครับเข้ามาถึงตัวเมือง ZHEN YUAN นะครับ ZHEN YUAN เนี่ยก็ชมเมืองเก่า ZHEN YUAN นะครับ เมืองเก่า ZHEN YUAN นี่ก็ไม่ต่างจากต้าลี่นะครับ จะอ่านเป็นตามตัวภาษาอังกฤษก็ดาลี่นะ <laughs> ดาลี่ ยาสีฟันดาลี่หรือเปล่า นะ เขาก็จัดงานครับในช่วง ที่เขาจัดงาน เหมือนกัน พี่เจนนะครับ พี่เจนอุทิศนะครับ เมืองเก่า ZHEN YUAN นะครับ ZHEN YUAN กับตาลี่เนี่ยไม่แน่ใจว่า เมืองไหนเก่ากว่านะครับ เนี่ยน้องเอ็กนะครับน้องเอฟ น้องเอฟขวามือเนี่ยครับซ้ายมือนี่ น้องโทนี่นะครับ กำลังเอ็กขับมังกี้นะ ทางนี้ขับ ฮอนด้า ครับเขาก็มีงานแสดง ประวัติความเป็นมาของเมืองเขาจัดงานเหมือนกันนะครับที่นี่ เมืองZHEN YUANนี่
โลกหมุนไปกับWindyOnArnไม่เคยหยุด ฟ้าเปิดทางให้ใจออกเดินทางอีกครั้ง ฝ่าป่าเขาผ่านลำธารและสายลมอิสระในสายตา
ชมสภาพ
ธรรมชาติรายล้อมแดดส่องลงมา
เมืองเก่า ในจุด ต่างๆของ ตัวเมืองนะครับ มีประตูเมืองZHEN YUAN เมืองZHEN YUANนี่คล้ายๆกับ ตาลีนะ <coughs> ตาลีนี่ก็ มีประตูเมืองมีอะไรเหมือนกันอย่าง ซุ้มประตูนี่มีคล้ายๆกันกับ ตาลีนะ เขา จัดสภาพเมืองให้เป็นรองรับนักท่องเที่ยว ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ